นี่นะครับ วันนี้เป็นแนวพาเพื่อนท่านนำมาอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวานะกับร้านก๋วยเตี๋ยวหลบมุมนะครับ หลบมุมขายด้วย
อืม
ขายทุกวันเลยไหมครับ
หยุดวันจันทร์หนึ่งวันจ้ะ
เรียกว่าจันทร์หนึ่งวันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ
เส้นแบนแถวบ้านเราจะเรียกเส้นแบนมันมีเส้นแบนกับเส้นกลมบะหมี่
เส้นแบน อ๋อ นี่ก็เป็นโบราณเลยนะ
เส้นแบนนี่คือว่าจะกินเป็นแห้งอร่อย
อ๋อนี่นะแห้งเดี๋ยวขอดูขั้นตอนการทำก่อนนี่
จ้า ทานเผ็ดได้นะ
ได้ครับได้
แต่ทุกอย่างอย่างนี้แหละค่ะทุกชามเหมือนกันหมด
ได้เลยครับ อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะนี่
อ่า เราเอากำไรเบาบางที่สุดไง
อืมอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ
จะได้ อืมทุกคนได้ทานได้ก็คนที่อื่นมาจะตกใจว่าทำไมถูกขนาดนี้
อ่า นี่ครับยี่สิบห้าบาท
เฮ้ย คือเราไม่ได้เสียค่าเช่าที่ไงคุณเข้าใจไหม
อ๋อ
นี่บ้านหน้าบ้านเราเอง
ครับ
ถ้าไปที่อื่นเขาค่าที่เดือนละหกพันนะ
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวหลบมุมนะครับ
น้ำซุปไหมน้ำซุปน้ำซุปที่ฟรีนะคะไม่ได้เสียตังค์เหมือนที่อื่นนะ
ได้ครับได้ ได้ได้เลยครับจัดมานี่นะครับก็วันนี้ครับเป็น Channel ก็มาละ มาถึงอัมพวานะวันนี้เป็นวันศุกร์นะก็จะได้เห็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งคือ ความเงียบก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่เลยนะครับ วันศุกร์ วันเสาร์กับอาทิตย์อ่ะคือจะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่คนมาเที่ยวเยอะแต่วันนี้วันศุกร์ก็คือบรรยากาศเราได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะผมก็ไม่เคยมาวันธรรมดาเหมือนกันครับก็จะเป็นเงี้ยเงียบเหงา วิถีชีวิตชาวบ้านที่อยู่นี่ก็อยู่กันแบบไม่ใช่มีนักท่องเที่ยว แล้ววันนี้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันหนึ่ง ผมก็เห็นรีวิวหลายร้านนะครับเขาถ่ายไปผมก็เลยตามมากินคือไฮไลท์ที่นี่คืออะไรปะก็คือราคา ซึ่งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยราคายี่สิบห้าบาทเนี่ยครับดูนะครับยี่สิบห้าบาทเนี่ยแบบนี้นะนี่ ดูนะครับนี่ แล้วก็เป็นเส้นตัวนี้ก็คือเป็นเส้นที่เขาทำเป็นเส้นพิเศษนะก็คือเส้นเขาเรียกเส้น เส้นคล้ายๆบะหมี่นะเขาว่าเส้นนี้กินกับแห้งเป็นแห้งจะอร่อยมากนี่เราก็จะคลุกคลุกคลุกกันนะ อันนี้เขาจะมีปรุงแล้วอะไรอะไรเป็นสไตล์ซุปก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาจะปรุงมาแล้วแล้วที่นี่นะครับเกี๊ยวฟรี นี่ครับมีเกี๊ยวฟรีด้วยนะนี่ เกี๊ยวแบบนี้เลยนะครับนี่ เกี๊ยวฟรีนะครับ ยี่สิบห้าบาทแถมเกี๊ยวด้วย ยังหาให้ทานได้นะครับที่ตลาดสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านหลบมุมนะครับหลบมุม แอบขายเอาง่ายๆร้านนี้แอบขาย เดี๋ยวดูรสชาติก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ แต่ว่าเนื้อหมูสับเนี่ยครับ หมูของเขาเนี่ยเหมือนเป็นหมูที่แบบ มีการหมักแล้วแม่ค้าครับหมูหมักแล้วใช่ไหม หมูสับเนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันแปลกๆอ่ะ แม่ค้าหมักไหมได้หมักไหม
เหรอ ไม่ได้หมัก
ก็คือหมูสดๆเลยเหรอครับ หมูสดเลยใช่ไหม
แต่ว่าปรุงรส
อ๋อปรุงรสก็คล้ายๆกึ่งหมักอะแหละก็คือว่าสีมันจะเหมือน
ถ้าเป็นหมูแดงที่หมัก ข้ามคืนเลย
อ๋อ อืมเนี่ย คือหมูเขาอะ ปรุงรสชาติแล้ว มีกลิ่นพริกตรงพริกไทยเรียบร้อยเลยเนี่ย ก็ถือว่าสีหมูอะมันไม่ใช่หมูสดธรรมดาทั่วไป มีเอกลักษณ์นะครับหมูนี่เป็นหมูสับที่ปรุงรสแล้ว แล้วเส้นดูนี่ โอ้เส้นนี้นะครับหากินยากนะเส้นนี้ ร้านทั่วไปไม่ค่อยมีนะครับ นี่ผมมานี่เหลือสองก้อนสุดท้ายแล้วด้วยนะ นี่ ไฮไลท์เลยเส้นนี้ อืม อืม เส้นคือดีเส้นคือดี ชิมละปรุงหน่อย เป็นเด็กกินหวานครับ ปรุงหน่อยปรุงหน่อย ความเผ็ด นิดนึงปรุงนิดนึง รสชาติใช้ได้แล้วปรุงนิดนึง ให้ความเข้มข้น แล้วก็จะมีน้ำสมุนไพรนะครับเป็นอัญชันเป็นลำไยเป็นเก๊กฮวยมีน้ำบริการ ใครมาเที่ยวร้านน้ำอัมพวาก็สามารถที่จะมาแวะอุดหนุนหรือตามรีวิวมาได้เลยนะ ผมก็พยายามจะหาสรรหาร้านที่แบบ ธรรมดาธรรมดา เป็นอะไรที่แบบถูกนะให้สมกับหลักพวกสมกับช่องเป็นเอก Channel นะเอาราคาถูกเขาว่านะเป็นเอก อืม แล้วก็ อ๋อเราเนี่ยก็มีน้ำซุปไปด้วยนะ อืมน้ำซุป น้ำซุปไม่คิดตังค์นะแม่ค้าบอก อืมน้ำซุปดีอะ โล่งคออยู่ เนี่ยเรากินอยู่เนี่ย เราเห็นบรรยากาศเรือนะ เรือก็ผ่าน ให้เราได้เห็นเรือตลอด บรรยากาศโคตรดีอ่ะ แม่ค้าครับเปิดกี่โมงกี่โมงนะครับ ร้านเปิดกี่โมงกี่โมงครับแม่ค้า แม่ค้าครับ
ค่ะ
<laughs> เปิดกี่โมงกี่โมงครับร้านนี้
เปิดเอ่อ แปดโมงน้ำเดือดแล้วแปดโมง
แปดโมงกินได้แล้ว ใครที่มานะแปดโมงก็กินได้แล้วนะครับแล้วเลิกประมาณกี่โมงครับ
ประมาณสามโมงเย็น
สามโมงเย็นก็เลิกแล้วนะอืม มันจะอยู่ถึงห้าโมงผมว่าฟินแน่เลยเนี่ย บรรยากาศนี้นะ
บางวันก็หมดเร็วกว่านั้นก็ปิดเร็วกว่านั้น
อ๋อคือหมดเร็วหมดก็ปิดเร็วเนาะ
ครับ
แม่ค้าบอกว่าบ้านไม่ต้องเช่านะแต่ข้าวต้องซื้อนะครับก็ขายกันไปครับเนี่ย ถูกๆไม่ต้องขายแพง อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยพอมีกับหมูสับมันจะอะไรเข้ากันมาก ไปต่อ น้ำซุปน้ำซุปก็ดีมาก กินก๋วยเตี๋ยวแห้งกับน้ำซุปได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เมนูต่อไปนะ เดี๋ยว ลูกชิ้นอร่อยมาก ลูกชิ้นอร่อย บรรยากาศเนี่ยนะครับ เปิดร้านค้านะเล็กๆน้อยๆนะครับ หน้าบ้านผมว่ามันฟินมากเลย กินไป เรือก็แล่นผ่านไป อร่อย
กลับแล้วคนงามกลับแล้ว มา อร่อยอะหมูสับ ครับ เดี๋ยวพิเศษผักใช่ไหม
อันนี้เมนู
เย็นตาโฟต้มยำ
เย็นตาโฟต้มยำนะ
แต่ละเด็กเขาไม่เอาไม่ทานผัก
อ๋อ
เขาจะไม่มีผักเลย ได้แล้วครับ อันนี้เป็นชามพิเศษเนี่ยบะหมี่สองก้อนสามสิบบาท
อ๋ออันนี้สามสิบบาทนะ
ให้สองก้อนเลยครับ
จุกจุก
แล้วแล้วอีกชามนึงทำเลยป่ะครับ
ร้านก็อยู่นะครับ พอ เรา ลงสะพานหลักมานะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาเลย พิกัดร้านก็อยู่ตรงช่วงตัวสามแยกคลองบางจากพอดีนะครับก็ถ้าเราจอดรถจากตัว ลานจอดรถวัดที่ตรงรอสองครับเราก็ข้ามสะพานมาแล้วก็ลงสะพานเลี้ยวซ้ายเลยหักมุมเลี้ยวซ้ายลงมาเลยก็จะเจอก๋วยเตี๋ยวหลบมุมนะครับอยู่ตรงใกล้ๆสามแยกคลองบางจากอยู่ตรงสะพาน
นะครับขออนุญาตนะ
ขุนน้ำขุนนิกรนะนี่นี่อยู่ตรงสะพานขุนนิกรตรงนี้เลยนะ ร้านอยู่ตรงนี้เลยครับ
ยกถาด
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้เป็นแนวพามาหาก๋วยเตี๋ยวหลบมุมอร่อยๆนะครับ ราคาถูกนะครับอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับตลาดน้ำอัมพวานี่จุกๆไปอย่างนี้เลยสองชาน
ขอบคุณครับ
สองจานนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหแน่นๆนะ
แน่นน่ะ
แน่นนะ
จะกินไม่ไม่ไหวนี่จุกเลย
จุกเลยก็เป็นร้าน
ก็ ก็จะถามเขาบางคน
ขายบริเวณหน้าบ้านตัวเอง
เขากินไม่หมดก็จะให้เป็นคนเกี๊ยวไปเกี๊ยวต้มแต่วันนี้เกี๊ยวต้มหมด
อืม อ่าอันนี้มีเพจมีอะไรไหมครับ
ไม่มีข้ามเนี่ย
ไม่มีเพจ
ไม่มี
อ่าก็
มีแต่คนเข้ามาถ่ายรีวิวไปหลายเจ้าแล้วแล้วเขาก็ลงให้
อ่าเดี๋ยวผม ผมลงให้ก็คืออยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อมีไหมครับเพื่อลูกค้าหาร้านไม่เจอ
<laughs> มีค่ะ
อ่าขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า
ศูนย์ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ศูนย์ห้าสี่นะ
จ้า
อ่านี่นะ